สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับช่องมีนาพาฟินชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บ มัลเบอรี่นะคะ มัลเบอรี่เนี่ยถ้าอยากกิน แบบหวานๆก็ต้อง เลือกเก็บสีดำนะคะ ส่วนใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆก็จะมี สี ส้มอ่อนๆแล้วก็สีแดงนะคะ แล้วเราไปเก็บกันเลยค่ะ
มัลเบอรี่ คนอีสานเขาเรียกว่าอะไรคะ ใบหม่อน
ใช่ค่ะ ปักมัน
อันนี้เป็นลูกหม่อน ต้นเล็กแต่ก็ดกเหมือนกันนั่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่าให้มันแตกนะ เก็บเด็ดแบบว่าอย่าให้มันแตกอ่ะเอาดึงลูกมันลงอ่ะลูก ดึงลูกมันลงมันจะได้ไม่แตก ถ้าแบบนั้นมันจะแตก มันก็จะเปื้อนมือ เนี่ยฝั่งนี้เต็มเลย ลูกดำ ปิดปีเลย นู่นอีกลูกหนึ่งอ่ะอยู่ใกล้ๆมือนะคะใกล้ๆถุงพลาสติกอะค่ะ เดี๋ยวตรงขั้วมันนะฮะ ลมแรง
นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ ถ่ายเลย
เบาๆมันจะได้ไม่ แตก มือเบาๆ เดี๋ยวต้องคั่วมัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดินลงมาทางนี้ก็ได้ค่ะมีนา ได้เยอะอยู่
ยางก็จะออกนะคะนี่ เราก็ต้องไปล้างก่อนกินนะคะ ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า
ลูกใหญ่ไหมลูกมาโชว์สิคะ
ใช่ค่ะนี่
เด็ดมาโชว์ดูสิ
นี่ ใหญ่นะ ใหญ่นะคะ นี่ อันนี้ก็ใหญ่นะคะ
ลูกเบ้อเร่อเลย
หมดแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
โอเค ทำ เค้กมัลเบอรี่ก็ได้นะคะเนี่ย
เดือน 9นะ
มันที่เรา
ไม่ก็อกร่อง
เด็ดไปมันเป็นอะไร
ไม่อกร่องก็มาเดือน 9นี่แหละ
ไม่เห็นมีลูกเลยอ่ะวันนี้ ลูกไม่ดกเลย
มันหมดแล้ว ใบไม้บังมันหมดเลย
อันนี้ปลูกอะไรคะเนี่ย มันแก้ว
มันเกลียวค่ะ
เออหรือว่ามันเทศเนี่ยค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักสวนครัวนะคะ
มีใบแมงลัก รู้จักใบแมงลักไหมชี้สิ ไหน ถูกต้องแล้วอันนั้นอะไร
อันไหนคะ
ผักกาดกวางตุ้ง
เนี่ยใช่ค่ะ
ไหนคะกะเพรารู้จักกะเพราไหมฮะ
รู้จักค่ะ นี่
ถูกต้องนี่คือกะเพราค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระเจี๊ยบเนาะต้นนี้
โตขึ้นแล้วนะคะเนี่ย
คะน้ากับพริก ว่านหางจระเข้ไปไหนแล้วไม่รู้ รอดหรือยังว่านหางจระเข้ อ๋อพริกโตแล้วต้นนั้น มีมะเขือเทศด้วย นี่ฝรั่งก็กำลังออกดอกนะคะเนี่ย
ไหน
ลูกไม่ดีเน่าอะค่ะ อุตส่าห์ห่อไว้อย่างดี เน่าซะงั้น
<laughs> หนูหวังว่าลูกนี้คงจะได้กินนะคะ
หมด
อ๋อ
ไป ลูกยาวมาก มันน่าจะอ้วน แต่ต้นนี้ยังไม่มีลูก อันนี้อัญชันตายไปแล้ว เหลือแต่เม็ด
เอา ทิ้งทั้งนั้น ไปกันเถอะ
รู้จักไหม
ต้นใหญ่อ่ะ
น้อยหน่า รู้จักไหมเนี่ยไม่รู้จักต้นน้อยหน่าเลยเหรอ
ลืมแล้ว นี่นะคะบอนดำสตูลนะคะกระดูกสีชมพูนะคะปลูกมา2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะโตแล้วค่ะยังไม่เห็นความดำกระดูกสีชมพูก็ต้องรอต่อไปค่ะ
โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมาอยากขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะอยาก